มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่คุซันเนี่ยบุกไปหาหนวดดำจนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเกือบต้องสู้กัน และทุกคนคิดว่าถ้าทั้งสองคนเนี่ยสู้กันแบบไม่สนคนรอบข้างใครจะชนะครับคุซันนะครับบุกไปโจมตีพวกลูกน้องของหนวดดำครับจนทำให้หนวดดำนี่โกรธเลือดขึ้นหน้าครับแต่เอาไปเอามาทั้งสองคนกลับดื่มนั่งดื่มกินด้วยกันครับสนิทกันเฉยเลยครับแต่ทันใดนั้นเองครับลาฟิตเนี่ยครับเป็นคนที่ไม่ดูหน้าดูหลังครับเข้าไปกระซิบหนวดดำครับบอกว่าชิงผลปีศาจเลยไหมบอสคุซันครับเขาได้ยินก็เลยแช่แข็งลูกน้องหนวดดำเนี่ยทั่วทั้งบริเวณเลยครับหนวดดำนี่ก็เตรียมจะสู้เลยครับแต่รู้สึกว่าลูกน้องแต่ละคนของเขาเนี่ยโดนแช่แข็งไปหมดเลยถ้าจะสู้กันตรงนี้เนี่ยลูกน้องเขาจะไม่ปลอดภัยเขาเลยบอกว่าตกลงกันแต่ถ้าเหตุการณ์นั้นเปลี่ยนไปเลยครับคุซันกับหนวดดำต่อสู้กันโดยที่ไม่สนใจใครเนี่ยใครจะชนะเรามาวิเคราะห์กันครับจริงๆแล้วนะครับผมก็ต้องอวยคุซันนั่นแหละครับแต่ต้องยอมรับนะครับทั้งฝีมือแล้วก็ผลปีศาจที่มันแก้ทางผลปีศาจด้วยกันเนี่ยต้องยกให้หนวดดำผลปีศาจความมืดนะครับถือว่าเป็นผลปีศาจที่ไว้แก้ทางทุกผลปีศาจได้ผลดีมากๆเลยครับเพราะผลนี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์คือจับคนที่กินผลปีศาจน่ะผลปีศาจนั้นจะไม่ทำงานยิ่งบวกกับพลังผลสั่นสะเทือนเนี่ยคุซันแพ้ทางเต็มๆเลยครับอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าคุซันไม่เก่งนะครับแต่เหลี่ยมของหนวดดำเนี่ยมันเยอะกว่าจริงๆระยะแรกนะครับคุซันอาจจะได้เปรียบแต่ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยผมมองว่าสุดท้ายหนวดดำก็จะชนะเพราะว่าหนวดดำเนี่ยต้องเป็นคนโดนนวดก่อนโดนนวดเรื่อยๆเนี่ยผลปีศาจยิ่งจะแข็งแกร่งขึ้นจึงทำให้หนวดดำเนี่ยมันมีโอกาสชนะมากกว่าทั้งประสบการณ์ทั้งฝีมือด้วยแหละแต่เอาจริงๆนะครับมันคือการคาดการณ์ครับการต่อสู้เนี่ยมันสามารถพลิกไปพลิกมาได้เหลี่ยมเจอกับคนประมาทเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆนะครับอย่างเช่นพี่เคกับลูฟี่ใช่ไหมครับต่อให้ลูฟี่เนี่ยจะรู้ว่าเอาน้ำมาแก้ทางพี่เคแต่ถ้าเอาจริงๆถ้าป่าเคเราเนี่ยไม่ประมาทนะยังไงก็สามารถชนะลูฟี่ได้การโจมตีระยะไกลต่างๆก็คือลูฟี่ก็จะแต่สุดท้ายครับมันก็พลิกไปนั่นแหละครับลูฟี่ก็ยังกลับมาชนะป่าเคได้เลยอันนี้ก็เหมือนกันครับมันก็อยู่กับผู้แต่งแต่ถ้าเป็นน้องๆแล้วครับคิดว่าใครจะชนะ